จากการที่เรา ทำแบบเดิมๆหมายถึงว่าฟังก็ฟังอันเดิมฟังธรรมะแบบเดิมๆเหมือนเดิมนั่นแหละ ปฏิบัติภาวนาก็ บริกรรมพุทโธพุทโธลมเข้าลมออก มีความรู้สึกตัวอยู่กับคำบริกรรมมีความรู้สึกตัวอยู่กับ ลมเข้าลมออกนั่นแหละก็ทำเดิมๆอยู่อย่างนั้นแหละซ้ำๆอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ แต่เราจะได้ความรู้ใหม่ๆเราจะเห็นอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆเข้ามาเกิดขึ้น เห็นไหม มันไม่เหมือนทางโลกนะ ทางโลก อยู่แค่นั้นแหละยืนเดินนั่งนอนก็ยืนเดินนั่งนอนอยู่นั่นแหละ เช้าไปเย็นกลับ กินแล้วก็ขี้อยู่นั่นแหละ กินแล้วก็เยี่ยวอยู่นั่นแหละ ไม่มีอะไรมีไปมีมาก็อยู่อย่างนั้นแหละยืนเดินนั่งนอนก็เดิมๆเหมือนกันนั่นแหละ เช้าไปทำงานเย็นกลับบ้านเช้าไปทำงานเย็นกลับบ้าน มันก็ไม่ได้มีอะไรมันก็เดิมๆอยู่อย่างนั้นและมันก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเกิดขึ้นมา ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็อยู่อย่างนั้น ก็ทำมาจนแก่จนเฒ่าจนตายไปก็เหมือนเดิมอยู่อย่างนั้นแหละ จะกี่ปีกี่ภพกี่ชาติก็เหมือนเดิมอยู่อย่างนั้นแหละ มันไม่เหมือนกับธรรมะไม่เหมือนกับ ธรรมที่พระพุทธเจ้าสอน ธรรมที่ครูบาอาจารย์ท่านสอน ผู้รู้ท่านสอนเห็นไหม ท่านให้ทำเดิมๆทำเหมือนเดิมอยู่ก็จริงก็จริงฟังเดิมๆอยู่ก็จริง พอเราทำอยู่อย่างเงี้ยมันจะมีความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นมา มันจะเห็นความจริงที่มันเป็นของใหม่คือเกิดขึ้นมาภายในใจมันจะมีความรู้สึกใหม่ๆเกิดขึ้นมา จากการที่เรามานั่งดูลมหายใจ เนี่ย เดิมๆนั่งหลับตามั่งลืมตาอ้าลืมตาเนี่ย มีความรู้สึกตัวกับการยืนเดินนั่งนอนอยู่เนี่ย มีสติระลึกรู้เดินรู้สึกตัว กายขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวก็รู้สึกตัว จิตนึกคิดอะไรก็รู้สึกตัวอยู่ตลอด ก็จากการที่เรามาทำทำความรู้สึกอยู่แบบเนี้ย ระลึกอยู่แบบเนี้ยเนี่ยอยู่อย่างเงี้ย จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีเนี่ยแหละ ก็ไม่เห็นทำอะไรนะไม่ได้ทำอย่างอื่นนะ ก็ยืนเดินนั่งนอนก็รู้สึกตัวอยู่อย่างเงี้ย พูดคิดอ่านทำก็รู้สึกตัวอยู่อย่างเงี้ย มัน จะเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นมา จากที่มันไม่เคยรู้มันก็จะรู้ จากที่มันไม่เคยเห็นมันก็จะเห็น มันจะรู้จะเห็นของมันเองอยู่ในนั้นแหละ จนบางทีบางครั้งเราอาจจะ เกิดความอัศจรรย์ใจ ขึ้นมาสำหรับผู้ปฏิบัติเองก็ได้ แล้วแต่ แต่ความรู้นั้นเกิดขึ้นแน่นอน เกิดขึ้น สำหรับตัวเราหรือ บางทีเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเลยก็มี พลิก ตัวเองไปเลยก็มี นี่ เห็นไหม จากการที่เราไปนั่ง ประพฤติปฏิบัติกำหนดแบบเดิมๆทำเดิมๆนะ ภาวนาก็ภาวนาเดิมๆนั่นแหละ ไม่ได้มีอย่างอื่นเลย รู้สึกตัวก็รู้สึกตัวแบบเดิมๆก็ไม่ได้มีอย่างอื่นเลย ไม่ได้มีอย่างอื่น นะ <coughs> แต่ความรู้นั้นไม่เหมือนเดิมแน่นอน เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลง เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของจิต ชีวิต เปลี่ยนแปลง ความรู้สึกเปลี่ยน ความรู้สึกนึกคิดก็เปลี่ยนอีกจากการที่เราทำเดิมๆอยู่นั่นแหละ มันไม่เหมือนทางโลกใช่ไหมทางโลกทำอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นแหละไม่ได้ไปไหนอะ แก่ตายไปกี่ภพกี่ชาติก็เหมือนเดิมไม่เห็นมีอะไรหรอก มันไม่เหมือนกัน <coughs> ฉะนั้นถ้าเราไม่ไม่ ไม่ศึกษาไม่รู้จักสังเกต จริงๆเราจะไม่รู้จักมันเลย แต่ถ้าผู้ที่ มีความสนอกสนใจใฝ่ในการประพฤติปฏิบัติ ก็ทำอยู่อย่างเงี้ย ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นละ พุทโธธัมโมสังโฆอยู่เนี่ยรู้สึกตัวอยู่อย่างเงี้ย เริ่มที่ตัวเราเอง ปฏิบัติที่ตัวเราเอง ไม่ต้องไปสนใจคนอื่น ทำเดิมๆทำซ้ำๆอยู่อย่างเงี้ยของเก่าเนี่ยแหละ ไม่มีอะไรอย่างอื่นเลยที่ให้ทำ ให้ทำอยู่แค่เนี้ย ดูลมเข้าลมออกภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆมีความ มีสติสัมปชัญญะรู้สึกตัวอยู่ ภาวนาอยู่ก็รู้สึกตัวอยู่บริกรรม อยู่ก็รู้สึกตัวอยู่สติ แนบ มีความรู้สึกระลึกอยู่อย่างนั้น ถึงจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของจิตเห็น มันจะมีความรู้สึกใหม่ๆเกิดขึ้นมาเห็น ทีนี้แหละมันจะเห็นพอมันเห็นแล้วมันไปแล้วทีนี้ มันจะเกิดความอัศจรรย์ใจ สำหรับผู้ภาวนาเอง อย่าเพิ่งเบื่อว่าต้องทำแบบเดิมๆต้องฟังเดิมๆไม่เห็นท่านพูดอะไรเลย นะ ไม่เห็นท่านทำอะไรเลย มีอะไรแปลกใหม่ที่ ไหมนะไปวัดก็ไม่เห็นทำอะไรเลย ก็ไปทำบุญก็แค่นั้น ให้ทานแล้วก็ฟังเทศน์แบบหลับๆง่วงๆแบบโง่ๆเซ่อๆ เป็นอย่างนั้นจริงๆนะทุกวันเนี่ย มันทำมันเลยทำให้เรา เบื่อ เบื่อกับการไปวัด เบื่อกับการไปแล้วได้ฟัง สิ่งที่มันไม่ถูกใจไม่ถูกกิเลส นี่คือความไม่รู้ของเรา มันก็เลยทำให้เราเนี่ยอยู่แบบเดิมๆเหมือนทางโลก อยู่แบบโลกโลกเขาอยู่ก็อยู่ไว้ ทำมาหากินจนแก่จนตายไปข้างหนึ่งแล้วก็ เกิดมาวนมนหมุนเวียน เวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนั้นไม่ได้ไปไหนมาไหน ไม่รู้จักว่าความจริงเป็นยังไงธรรมะเป็นยังไง ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเป็นยังไงอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นยังไง มันไม่ได้เห็นตัวเอง มันไม่ได้เห็นตัวเองเลย ไม่ได้รู้จักว่าอะไรเป็นอะไรเข้าวัดก็เข้าไปอย่างนั้นแหละทำบุญก็ ทำไปอย่างนั้นแหละ ฟังเทศก็ไปอย่างนั้นนะไปไปไม่รู้ว่าไปด้วยความเต็มใจหรือไปด้วยความจำใจก็ไม่รู้ หรือจะไปตามประเพณีหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปวัดก็แค่ไปเห็นโบสถ์เห็นศาลา ถ้าเป็นวัดที่เป็นพุทธพาณิชย์หน่อยก็ไปดูอู้อันนู้นสวยงามปั้นปั้นรูปพระสวยงามปั้นรูปพญานาคสวยงาม ไปอยู่แค่นั้น ไปลอดใต้ท้องช้างมั่งท้องพญานาคมั่ง ท้องหนูบ้างท้องช้างบ้างอะไรก็ไปเละ ไปผิดรูปผิดแนวไปหมด <coughs> บางทีก็ เออมันดูดูดูอีกอย่างนึงมันก็น่าสลดสังเวชอะนะจริงๆมันก็น่าสลดสังเวชแหละ สำหรับ พวกเรา จริงๆมันก็เป็นเรื่องของใครของมันนั่นแหละเออเราถึงเราจะไปกันเป็นแบบเป็นหมู่เป็นคณะ เป็นหมู่เป็นคณะ จะไปโดยกันก็จริง แต่การปฏิบัติการภาวนาแล้วมันก็ตัวใครตัวมันนั่นแหละ ไปด้วยกันไม่ใช่ว่าจะไปนิพพานด้วยกันหมด มันก็ต่างคนต่างไปต่างคนต่างปฏิบัติ ถึงจะอยู่ด้วยกันกินนอนด้วยกัน มันก็ต่างคนต่างปฏิบัติต่างคนต่างภาวนานั่นแหละ ไม่ใช่ว่าคนนี้พ้นแล้วจะดึงกันลากกันไปได้ไม่ใช่ ผู้รู้ก็รู้คนเดียวอยู่นั่นแหละผู้ไม่รู้ก็ไม่รู้อยู่นั่นแหละ ถึงต่างคนต่างรู้มันก็เรื่องของใครของมันอยู่ดี ไม่ใช่ว่าคนโน้นรู้แล้วเราจะรู้ด้วยเรารู้แล้วคนอื่นจะรู้ด้วยมันก็ไม่ ก็ต่างคนต่างรู้ต่างคนก็ต่างเป็น ต่างคนก็ต่างปล่อยวางต่างคนก็ต่างพ้นทุกข์ ของตัวเองไป ไม่ใช่อ่ะ พุทธเจ้าพ้นทุกข์แล้วพวกเราจะพ้นด้วยที่ไหนพุทธเจ้าสำเร็จแล้วเราจะสำเร็จที่ไหน เพราะว่าธรรมะมันให้กันไม่ได้ นะมันให้กันไม่ได้ มันจึงต้อง ปฏิบัติของใครของมัน ถึงจะไปด้วยกันก็จริง ไปกันเออพวกนี้เราไปวัดกันเอ้ยเราไปปฏิบัติกันเอ้ยเราไป อยู่วัดภาวนารักษาศีลดีกว่า เดินจงกรมนั่งสมาธิดีกว่า ไปกันหลายๆคน มันไปมันก็มีแต่โม้มีแต่เมากัน มันเป็นอย่างนั้นแหละ จริงๆถ้าเราเข้าใจแล้วนี่มันง่าย เราเข้าใจเหตุผลของมันแล้วเนี่ยมันง่ายมันเห็นแล้วเนี่ยเห็นเหตุเห็นผลของมันแล้วมันง่าย กับการปฏิบัติกับการภาวนาศรัทธาเรามันจะเกิดขึ้น การปฏิบัติการภาวนาการเร่ง ทำความเพียรของเรามันก็จะ ต่อเนื่อง ฉะนั้นคนที่ปฏิบัติภาวนาเป็นแล้วเนี่ยได้หลักได้ฐานแล้วเนี่ย <coughs> มันจะง่าย ยิ่งอยู่ใกล้กับครูบาอาจารย์ด้วยนี่ยิ่งไปได้เร็ว นะเพราะว่าได้รับการแนะนำจากครูบาอาจารย์ เป็นกำลังจิตกำลังใจ ครูบาอาจารย์อาจารย์ท่านจะรู้ ท่านก็จะ คอยบอก คอยเตือนเรา ให้เรารีบเร่งภาวนา ส่วนบุคคลที่ทำเป็นแล้วก็ ทำเองได้แล้วก็สบาย เพียงแต่จะเร่งแค่ให้เร่งแค่นั้นเนี่ยครูบาอาจารย์ก็จะเร่งให้แค่นั้นเองให้กำลังแค่นั้น ให้ กำลังของสติปัญญามากขึ้น นี่ นั่นทุกวันนี้ <coughs> เราจะไม่ค่อยเห็นประโยชน์ ของการเข้าวัดเราจะไม่เห็นประโยชน์ของการ ภาวนารักษาศีล การปฏิบัติการภาวนา <coughs> ของเราเอง เราก็ไม่ค่อยสนใจ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอก <coughs> มันไม่ใช่ว่าเพิ่งมีเพิ่งเป็น มันก็มีมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าแล้วแหละ <coughs> ฉะนั้นคนที่ปฏิบัติได้หลักได้เกณฑ์แล้วเนี่ยมันง่าย เหมือนกับคนที่ ไปเรียน กับครูบาอาจารย์ไปหาครูบาอาจารย์แล้วก็ท่านก็แนะนำสั่งสอน จนได้หลักได้เกณฑ์แล้วเนี่ย <coughs> ทีนี้ท่านก็จะปล่อยให้ทำเอง เพราะว่าเราทำเป็นแล้วเราปฏิบัติได้แล้ว รู้จักแล้วทำเป็นทำเองได้แล้วท่านก็จะปล่อย ท่านก็จะคอยดูแลเฉยๆอยู่ห่างๆคอยแนะนำบางอย่างบางสิ่งบางอย่าง เหมือนกับที่เคยพูดให้ฟังถ้าเราอ่านออกเขียนได้แล้ว เราจะไปอ่านตรงไหนเขียนตรงไหนมันก็ทำได้เราจะไปนั่งอ่านบนเครื่องบินก็ได้จะไปนั่งอ่าน บนเรือก็ได้ จะไปนั่งอ่านบนเกวียนก็ได้เอา นั่งอ่านบนมอเตอร์ไซค์ก็ได้เอา ที่ไหนก็ได้แหละนะ <coughs> ขอให้มันมีเหตุมีปัจจัยพร้อมของมันมันก็ได้ทั้งนั้นแหละ มันขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยของมัน นะ นี่เห็นไหม <coughs>